Number one, number one, number one.
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับจะมานำเสนอ นวัตกรรมทางพละนะครับ โดยนวัตกรรมของเรานะครับ ชื่อว่า Biceps exercise นะครับ โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้
ครับผมนายกฤษฎาภูพาธาพละศึกษาปีสี่ห้องสองครับ
ครับผมนายกิติพงศ์สุยังวาดนะครับ นักศึกษาสาขาพละนะครับปีสี่ห้องสองครับ
ครับผมนายณัฐพลน้องแซงนะครับ พละศึกษาชั้นปีที่สี่ห้องสี่ครับ
ครับและผมนายคณิตศักดิ์แก่นทอง พละศึกษาปีสี่ห้องสอง
ครับก็เป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ เราได้คิดค้นนวัตกรรม Biceps exercise ชิ้นนี้ขึ้นมา เพื่อการออกกำลังกายและเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อส่วนของ biceps นะครับ และเนื่องจาก อุปกรณ์การออกกำลังกายที่มีราคาสูง เราจึงได้ สร้างนวัตกรรม ชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อลดต้นทุน และ ทุกคนสามารถทำเองได้นะครับ และหา อุปกรณ์ตามท้องถิ่นของเราเองได้ครับ
สำหรับอุปกรณ์การเล่นนะครับ ของพวกเราก็จะมีวิธีการเล่นดังต่อไปนี้ครับ โดยใช้เครื่องเล่นนะครับ เอามาแนบไว้กับลำตัวนะครับ แล้วก็ใช้มือที่ข้างที่จะเล่นจับนะครับ แล้วก็มือซ้ายประคองช่วยไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเล่นดังนี้นะครับ ดึงขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับ ก็จะได้กล้ามเนื้อส่วน Biceps นะครับ นี่ครับดึงขึ้นมาครับ สังเกตดูนะครับกล้ามเนื้อ Biceps ตึงมากครับ สำหรับอุปกรณ์เรานะครับเล่นได้ทุกที่นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเรื่องโควิดนะครับ เล่นได้ตลอดนะครับ ที่ไปก็เล่นไปด้วยได้ครับ
พี่ครับพี่ครับช่วยทดลองเล่นอุปกรณ์ที่ผมสร้างขึ้นมาหน่อยครับ
ครับ มันอุปกรณ์นี้ชื่อว่าอะไรครับอุปกรณ์นี้
เขาเรียกว่า Biceps exercise ครับพี่ลองทำดูนะครับเอาแนบไว้ตรงนี้นะครับ
โอ้ครับ
แล้วก็เอามือขึ้นลง
ว่าดีดีมากเลยครับนี่ใคร
ทำทำแล้วพี่รู้สึกไงบ้างครับ
มัน แข็งมากเลยครับนี่
ตัวเรียนส่วนนี้นะครับ
ครับผม
อ่าบริเวณส่วนนี้เขาเรียกว่า biceps ครับ มันจะได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับ ออกกำลังกายตรงตรงส่วนนี้ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของนวัตกรรมชิ้นนี้นะครับ สร้างนวัตกรรมนะครับ Biceps exercise นะครับ เพื่อนำมาใช้ในการออกกำลังกายสร้างความแข็งแรง บริเวณส่วนกล้ามเนื้อ biceps นะครับ ครับสำหรับประโยชน์ของนวัตกรรมชิ้นนี้นะครับ ใช้ในการออกกำลังกายนะครับ หรือสร้างกล้ามเนื้อในส่วนของ biceps นะครับ และสามารถเล่นได้ทุกที่นะครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ได้ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
ครับ สำหรับวิธีการแรกนะครับ วิธีการทำนะครับ ตัดท่อ ตัดท่อตามที่ตัวเองต้องการนะครับ ตามที่เราต้องการ ครับต่อไปนะครับ ข้อต่อสามทางนะครับ ตัดให้เป็นลักษณะนี้ครับ เราจะตัดครึ่งนะครับ ต่อมานะครับนำบานพับมาใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ ครับไม่เข้าครับเปลี่ยนตัว แล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นการพับครับ แล้วนำมาต่อกันนะครับในลักษณะแบบนี้ ใส่สองข้างนะครับ ครับต่อไปนะครับนำหนังยาง มารัดไว้แบบนี้นะครับให้เป็น สามารถดึงได้นะครับ แล้วก็ นำมาคล้องนะครับ คล้องในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ นำข้อต่อที่เราตัดไว้นะครับมา สวมครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยเป็นลักษณะนี้นะครับ พร้อมใช้งาน ถ้า อยากให้มันตึงมากๆนะครับ ก็ เสริมเสริมยางเข้าไปอีกนะครับ